สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหลอดปิงปองสีนะครับ ตามที่เห็นเลยพวกนี้ปิงปองสี พวกนี้จะเป็นหลอดไส้นะครับ หลอดไส้ธรรมดา นี่ฮะ โอเคครับ เรามาลองเลย เริ่มจากหลอดใสนะครับ อันนี้เป็นหลอดดั้งเดิม หลอดแสงวอร์มครับ นี่ฮะ ต่อมาสีม่วงนะครับ สีเขียวครับ ต่อไปสีแดง สีส้มครับ สีเหลืองฮะ สุดท้ายสีฟ้าครับ ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเราได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ